สวัสดีครับแฟรงค์ Channel คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารีวิวเส้นทางสายรอง ไปอำเภอสีชมพู โดยเริ่มต้นจากอำเภอชุมแพ ถนนสายรอง ถนนหมายเลขขก 3027 ไปบรรจบกับถนนหมายเลข 228 ซึ่งเป็นสายหลักที่จะไปอำเภอสีชมพู
And if you're starving for touch, I need if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your
อำเภอสีชมพู แบ่งการปกครองออกเป็น 10 ตำบล คือ 1. ตำบลนาจาร 2. ตำบลหนองแดง 3. ตำบลบริบูรณ์ 4. ตำบลวังเพิ่ม 5. ตำบลศรีสุข 6. ตำบลสีชมพู 8
Nighttime rush if you're not
7. ตำบลดงลาน 8. ตำบลบ้านใหม่ 9. ตำบลซำยาง 10. ตำบลภูหาน
I need something I can feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your only one.
แบ่งการปกครองตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 เทศบาล 8 อบต. 1 เทศบาลตำบลสีชมพู 2 เทศบาลตำบลวังเพิ่ม 3 เทศบาลตำบลนาจาร 4 องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข 5. องค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู 6. องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดง 7. องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ 8. องค์การบริหารส่วนตำบลซำยาง 9. องค์การบริหารส่วนตำบลภูหาน 10. องค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน 11. องค์การบริหารส่วนตำบลบริบูรณ์
But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your only one. More than just an illusion. Be my three-dimensional love.
แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสีชมพู วัดถ้ำผาน้ำเที่ยง วัดถ้ำแสงธรรม วัดถ้ำดอกบัวบาน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบริบูรณ์
Don't want a heart in a comment section or a private message again.
เขื่อนเก็บกักน้ำโคกม่วง อยู่ที่หมู่ 10 ตำบลศรีสุข
Comment section or a private message again. Don't want a photo on my phone or a long distance call. Don't want a typical daydream blush or a nighttime rush if you're not in the picture at all. But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional love. I need a shoulder to lean on. I need to know that you care. I need somebody to hold me close and who won't let go. But you can't if you're not really there. But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can Feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your only one. More than just an illusion. Be my three-dimensional love.
ประวัติอำเภอสีชมพู เดิมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์พอยืนยันได้ว่า สมัยต้นปี พ.ศ. 2118 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้นำกองทัพไปช่วยพม่าตีเวียงจันทน์ เมื่อเดินทางทัพมาถึงพื้นที่หนึ่งในอำเภอสีชมพู สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประชวรกะทันหัน จึงได้เสด็จประทับแรม ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งเรียกว่า ต้นหว้าสีชมพู ต่อมาได้มีชาวบ้านไปตั้งบ้านเรือนในบริเวณที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประทับ และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านสีชมพู บ้านสีชมพู หลักฐานที่ยืนยันได้ก็คือ เส้นทางการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผ่านบ้านสารจอด ซึ่งปัจจุบันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตปกครองของตำบลซำยาง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น และที่ตั้งโรงเรียนหนองบัววิทยาในปัจจุบัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประชวรหนักมาก จนไม่สามารถเดินทัพต่อไป ถึงเวียงจันทน์ได้ จึงยกทัพกลับกรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏหลักฐานว่า มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประดิษฐานอยู่ที่โรงเรียนหนองบัววิทยา อำเภอเมือง หนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู
Okay. Yeah.
อำเภอสีชมพู ได้รับการยกฐานะ เป็นกิ่งอำเภอ สีชมพู โดยประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2508 ซึ่งแบ่งแยกพื้นที่จากอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น รวม 3 ตำบล คือตำบล สีชมพู ตำบลสีสุข และตำบลนาจาร ต่อมากิ่งอำเภอสีชมพู ได้รับการยกย่องฐานะเป็นอำเภอสีชมพู ตามพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2512 โดยแบ่งแยกตำบลขึ้นอีก 3 ตำบล คือตำบลวังเพิ่ม ตำบลซำยาง ตำบลหนองบัวแดง รวมเป็น 6 ตำบล 67 หมู่บ้าน จนปัจจุบัน อำเภอสีชมพู ได้แบ่งแยก ตำบลเพิ่มอีก 4 ตำบล คือตำบลบริบูรณ์ ตำบลดงลาน ตำบลบ้านใหม่ และตำบลภูหาน รวม 10 ตำบล 115 หมู่บ้าน
Okay. Yeah.
สำหรับการรีวิวอำเภอสีชมพูคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
Wow.
But if you wanna get real, and if you're starving for touch.